สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะพี่น้อง Kaikhan Banthung เนาะค่ะพี่น้อง Kaikhan Banthung มื้อนี้ไก่ขันสิพาทุกๆคน มาดูมะนาวแป้นยักษ์นะคะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ แล้วก็สิพาเบิ่งขั้นตอนการตอนมะนาวแป้นยักษ์เนาะค่ะพี่น้อง ต้นเดียวเด้อค่ะ กินเบิดปี ต้นเดียวเอาอยู่นะคะ ทั้งปีไม่ต้องซื้อมะนาวนะคะ นี่เนาะค่ะ เป็นมะนาวพันธุ์แป้นยักษ์เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ Kaikhan Banthung นะสิพามาดูวิธีขั้นตอนการตอนมะนาวนะคะ ลักษณะกิ่งเนาะค่ะ เฮาสิเบิ่งกิ่งจั่งใดจั่งค่อยสิรู้ว่าพอตอนบ่พอตอนเนาะค่ะพี่น้อง คือลักษณะกิ่งก็อ่อนไปก็ไม่ดี แก่ไปก็ไม่ดีนะคะพี่น้อง จั่งซั้นมันสิบ่ออกรากเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งขั้นตอนการตอนเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับมะนาวแป้นยักษ์นะคะ น้ำหลายหลายเด้อพี่น้อง อุปกรณ์การตอนเนาะค่ะนี่นะเนาะใยมะพร้าวผสมน้ำนะคะสำหรับอุปกรณ์เนาะ นี่เฮามาเบิ่งมืออาชีพเนาะค่ะสำหรับการตอนมะนาวเนาะ
กิมซุงอันเด้ต้นนั้นครับ
อันนี้ก็คือเอาผสมน้ำซื่อๆนี่บ่
ผสมน้ำซื่อ
อ๋อผสมน้ำให้มันชื้น
ๆครับ ไม่กรอกใส่ถุงมือเลย
ไอ้กากมะพร้าวนี่
จากผ่าตัดอ๋อแม่นเดี๋ยวอันนั้นเขาก็ปตทมันก็ขึ้นเนาะแล้วก็เลยสิเซาเป็นเดือนเดะล่ะ <chuckles>
อืม
ใช่ครับ อ๋อ มัน มันเป็นพันธุ์มันครับ ถ้าพันธุ์ต้นน้อยมันก็ดอกมันก็เล็ก ดอกมันก็น้อยอืมแปลกๆครับ
ขั้นตอนนี้นะบ่ได้ใส่หยังเลย เอาแต่ใยบักพร้าวผสมน้ำซื่อๆ
ครับ เอาแต่
ปุ๋ยปุ๋ยก็บ่ต้องใส่
บ่ <chuckles>
เออเนาะ
เดี๋ยวมันก็ออกเองมัน
เอาแค่ใยบักพร้าวผสมน้ำแล้วมันก็ออกเอง
ครับ ให้มันชื้นซื่อซื่อ
ให้มันชื้นไว้ซื่อๆ แล้วก็บ่ต้องรดน้ำอีกเลยแม่นบ่
หือ เดี๋ยวมันก็ออก
อ๋อ
อืม น่าตอนแรกก็ถ้ามาเบิ่งประมาณสิบกว่ามื้อมันก็ออกแล้ว
อีกสิบกว่ามื้อมันสิออกรากแม่นบ่
ครับ
เออเออเออ
ย่างเบิ่งมันก็เห็น
ประมาณยี่สิบมื้อก็สิตัดได้แม่นบ่
ได้ครับ
เออ
แล้วแต่เราว่าสิตัดให้รากมันหลายบ่
อ๋อ
ครับ
ให้เบิ่งรากเอาแม่นบ่
เบิ่งรากเอา รากมันออกสีน้ำตาล
อืม ถ้าออกรากสีน้ำตาลก็คือตัดไปปลูกได้
ครับ
ถ้าแม่นเราบ่ตัดออกไปปลูกนี่มันสิมีผลหยังบ่
บ่ บ่ตาย
บ่เป็นหยังเลยแม่นบ่
บ่เป็นหยัง
อ๋อ
ที่มันขึ้นมีเยื่อสีขาวขาวจั่งซี้ ถ้ามันเขียวเลยมันอันนั้นยาก
อ๋อ ให้เบิ่งกิ่งที่ว่ามันมีสีขาวๆจักหน่อยแม่นบ่
ครับ มันจั่งบ่ตายตอนเราเอาไปปลูก
อ๋อ ถ้าแม่นว่าเป็นก้านสีเขียวเลยมันก็ถือว่าอ่อนไปแม่นบ่
มันถือว่าอ่อนมันไป
อ๋อ
เราก็เลยเลือกเอาตัวมัน
แต่คันแม่นว่าแก่แรงก็บ่ขึ้นบ่ ขึ้นบ่
ราก รากมันสิบ่ค่อยออก
อ๋อ ต้องเอา
มันสิ เออ
ต้องเอากิ่งกลางเก่ากลางใหม่
กลางเก่ากลางใหม่ครับ
เหรอ
เออ ปล่อยให้รากมันแก่ มันมีสีขาว
เหรอ ขูดเยื่อมันออกแล้วไปนี่
ขุดแล้ว
เหรอ ลูกงามเลย
มันเป็นอันนั้น เขาเอิ้นแป้นยักษ์
ฮะ
ตัวนี้มันเป็นแป้นยักษ์
เหรอ
เปลือกมันสิหนา
ได้กินเบิดปีเลยเนาะ ปลูกไว้ต้นเดียวก็ได้กินเบิดปี
<chuckles>
เออ
<chuckles>
อืม
นี่
อ๋อ ปาดถุงออก
ครับ
อืม
เข้าใจ
ต้องรดน้ำบ่นี่
บ่ ปล่อยมันไปจักสิบกว่ามื้อมันก็ ราก ให้รากมันออกสีน้ำตาลเราก็อันนั้นได้แล้ว
ปล่อยถิ้มไว้จักสิบกว่ามื้อบ่จั่งค่อยรดน้ำ
บ่ บ่ต้องรดเลย
บ่ต้องรดเลย
เออ เพราะว่ากาบมะพร้าวมันมีอันนั้นอยู่แล้ว
กาบบักพร้าวมันชื้นอยู่แล้วแม่นบ่
ชื้นอยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวรากมันก็ออกเองมัน รากมันออก พอออกเป็นสีน้ำตาลเราก็ตัดออกไป
จักมื้อรากสิออก
ประมาณสิบมื้อก็ออก
สิบมื้อ
เออ แต่มันยังอ่อน เราเอายังบ่ทันได้
ประมาณจักมื้อสิได้ตัดไปปลูกใหม่
ยี่สิบกว่ามื้อนี่แหละ
ยี่สิบกว่ามื้อก็ตัดได้แล้วแม่นบ่
อืม
เออ มันก็เร็วอยู่เดะล่ะเนาะ
ตัวนี้เราเอาจั่งซี้ ถ้ามันเขียวเลยมัน รากมันบ่ค่อยออก
อืม
ครับ มันเป็นสีอันนั้นเลย นั่นน่ะสีแก่แก่จั่งซั้นมันบ่ค่อย
เว้าง่ายง่ายน่ะ กิ่งน่ะ ให้เบิ่งกิ่งกลางเก่า กลางแก่ กลางอ่อน
เออ ประมาณนั้นแหละ
เออ ถ้าว่าอ่อนไปก็บ่ บ่ติด แก่ไปก็บ่ติด
ครับ เขี่ยไปรากมันจะบ่ค่อยออก
คันแก่ไปรากก็บ่ออก อ่อนไปรากก็บ่ออกคือกัน
บ่ออกคือกัน เอาไปปลูกมันสิตาย
เออ อ๋อ
อ้าว
นี่คือวิธีการตอนมะนาวแป้นยักษ์เนาะค่ะพี่น้องที่ Kaikhan Banthung เอามาฝากเนาะค่ะ ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์สำหรับคนที่รักการตอนหรือว่าจะขยายพันธุ์มะนาวนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้ยากนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ดูขั้นตอนการทำก็ง่ายนิดเดียวนะคะสำหรับการขยายพันธุ์มะนาวแป้นยักษ์เนาะค่ะพี่น้อง มันก็ง่ายง่ายหนึ่งเดะล่ะเนาะ คันสิเว้าไปก็ดาย
<chuckles> ง่าย
แต่ว่ามันต้องง่าย มันก็ง่ายสำหรับคนมีใจนั่นล่ะ
แม่นอยู่ครับ คนเฮ็ด
คือคันแม่นคนเบิ่งก็ง่ายนั่นล่ะ แต่ว่าถ้าบ่มีใจเฮ็ดมันก็ มันก็ยากนั่นล่ะ
แม่นอยู่ ต้องแนวนี้มันท่าเนาะ
เออ
เฮ็ดไปเรื่อย
ผูกบนผูกล่างก็แล้วเลย
แล้วครับ
อีกสิบกว่ามื้อเนาะสิได้มาเบิ่งราก
อืม
เออ
บ่เกินสิบห้ามื้อ รากมันก็แทงออกในนี้เป็นสีขาวเต็ม
อา อ๋อ บ่เกินสิบห้ามื้อรากออกแม่นบ่
ครับ
เออ
ตัดได้อีหลีก็ยี่สิบ
ยี่สิบกว่ามื้อก็ตัดได้
กว่ามื้อ ครับ
โอเค